ครับมาเช้าสักหน่อยนะครับ วันนี้มาช่วงเช้านะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ <laughs> ก็มารับชมข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตอบ คำถามด้วยนะครับที่หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วก็รอนิดนึงนะครับแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับเสียงชัดนะครับ <coughs> ก็มาเริ่มกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ จะได้ไม่ต้องรอนะครับ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่วิโรจน์สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ <coughs> อาจจะไปเร็วสักหน่อยนะครับเพจผมเน้นเน้นข้อมูลนะครับ <laughs> เน้นข้อมูลเร็วๆนะครับไปกันเร็วๆใครที่เข้ามาไม่ทันก็ดูคลิปย้อนหลังได้หน้าเพจนะครับเอาคำถามแรกกันเลยนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับคำถามแรกเลยนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับ อ่าหลายๆท่านดูคลิปหรือไม่ดูคลิปก็แล้วแต่นะครับผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าดูคลิปหรือเปล่านะครับคำถามแรกที่สอบถามเลยนะครับ ซื้อจริงหรือเปล่าอ่า <laughs> คำถามแรกเลยซื้อจริงหรือเปล่านะครับก็ ตอบตรงๆนะครับซื้อจริงนะครับซื้อจริงแต่ว่าเหรียญไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับ อ่าผมพยายามทำคลิปอธิบายเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับตอบคำถามแรกก่อนนะครับที่มีคอมคอมเมนต์สอบถามกันบ่อยๆซื้อจริงหรือเปล่านะครับซื้อจริงนะครับ คำถามที่สองต้องทำใบรับประกันไหมไม่ต้องทำนะครับใบรับประกันนะครับ คือกลุ่มมิจฉาชีพที่จะหลอกให้เราทำใบรับประกันนะครับคือผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้ตอบคำถามข้อที่สองนะครับแล้วข้อที่สามนะครับก็มีสอบถามกันมานะครับ ใครจะซื้อขายยังไงนะครับ <laughs> คำถามคำถามที่ถามมาบ่อยนะครับใครซื้อขายยังไงนะครับก็ผมนี่แหละครับคนซื้อนะครับคือผม ทำเพจนะครับ เนี่ย สี่ช่องทางที่เพื่อนๆหลายๆท่านรับชมอยู่ตอนเนี้ย เขาเรียกว่าเพจนะครับเนี่ยเป็นเพจนะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับอันเนี้ย คือบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าเพจนะครับท่านถามว่าใครซื้อคือผมนี่แหละ คนทำคลิปนี่แหละคือคนซื้อนะครับอันนี้ส่วนใครที่ อยากจะขายเหรียญนะครับ ก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ นะอันนี้ตอบคำถามนะครับเริ่ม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 ด้วย ความเข้าใจกันก่อนนะครับซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันแล้วคนซื้อก็คือผมเองนะครับเนี่ยคือแอดมินเพจนี่แหละคือเจ้าของเพจนี่แหละเพจ Saranrom Coin Fc นี่แหละคือคนซื้อเหรียญนะครับมีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อมีเหรียญแบบในคลิปที่ผมกำลังจะอธิบายนะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับอันนี้คือ การแนะนำเบื้องต้นนะครับคราวนี้ มาดูเหรียญที่รับซื้อนะครับสาระสำคัญประเด็นเลยนะครับคือเราต้องรู้ก่อนว่า เอ่อเหรียญแบบไหนขายได้บ้างนะครับเอาเหรียญเหรียญนี้เลยแล้วกันนะครับถามมาบ่อยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัด <coughs> ผมพยายามตรงตรงประเด็นเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดที่ผมรับซื้อนะครับเหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทซื้อจริงนะครับแต่ว่ามันมีรายละเอียดอยู่นะครับอ่าใครใครใครที่ยังไม่เข้าใจหรือสงสัยนะครับ ดูคลิป ดูคลิปก่อนให้เข้าใจนะครับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดนะครับ อ่าผลิตออกมามีสองแบบนะครับสองเหรียญนี้นะครับมีเหรียญหนึ่งผมซื้อ สองพัน นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งอ่ะขายได้ไม่เกินสองบาทนะครับดูดีๆนะครับสองเหรียญนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันนะครับด้านก้อยด้านก้อยเหมือนกันนะครับจุดสังเกตสังเกตด้านด้านหน้านะครับ อ่านี่นะครับ หนึ่งบาทหลังวัดเหมือนกันนะครับอันนี้ผมเน้นเหรียญที่ที่สอบถามกันมาบ่อยๆนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญนี้เป็นหนึ่งบาทหลังวัดบล็อกธรรมดานะครับบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับ <coughs> เหรียญที่ผมรับซื้อเป็นเป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ อันนี้คือคือพยายามให้ตรงประเด็นที่สุดนะครับเหรียญนี้สองบาทนะครับไม่เกินสองบาทเหรียญเนี้ย สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานผมซื้อเหรียญละ สี่พัน นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อทุกเหรียญนะครับผมซื้อบล็อกพระเศียรเล็กนะครับอันนี้คือคือจุดจุดแตกต่างนะครับ นี่นะครับซื้อซื้อพระเศียรเล็กนะครับ อ่าจุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ เหรียญปกตินะครับ ตัวหนังสือจะหนานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับตัวหนังสือจะคมชัดนะครับแล้วก็ <coughs> ดอเด็กคอจะสั้นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้พระเศียรเล็กนะครับ เพื่อนๆดูที่ตัวดอเด็กนะครับ เนี่ยบล็อกปกตินะครับ ตัวหนังสือจะหนานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกพระเศียรเล็กตัวหนังสือจะคมชัดแล้วก็ <coughs> ดอเด็กคอจะสั้นนะครับสังเกตที่ พระเศียรนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้บล็อกพระเศียรเล็ก อันนี้บล็อกปกตินะครับ ตรงผมนะครับเนี่ยตรงตรงเส้นนี้นะครับจะตรงมาเลยนะครับ อันนี้บล็อกปกตินะครับ เนี่ยเส้นตรงนี้จะตรงมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยจะมีหยักตรงนี้นิดนึงนะครับหยักโศกนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับใช้ใช้คำไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์นะครับ อ่านี่คือจุดสังเกตนะครับ บล็อกปกตินะครับจะเห็นพระเนตรทั้งสองข้างนะครับ บล็อกพระเศียรเล็กเห็นพระเนตรแค่ข้างเดียวนะครับ อ่านี่นะครับใครที่ อ่าไม่แน่ใจก็ถ่ายรูปชัดๆให้ผมดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับ อ่ามุมนี้น่าจะชัดนะครับ <coughs> มุมนี้น่าจะชัดนะครับแบบที่มีราคานะครับร้านใหญ่ๆเขารับซื้อเขาก็รับซื้อบล็อกพระเศียรเล็กนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะครับอันนี้เป็นเป็นบล็อกปกตินะครับ อ่าเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดนะครับ เป็นหนึ่งบาทหลังวัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละบล็อกกันนะครับ <coughs> อ่าอันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญแรกที่ผมมาแนะนำข้อมูลนะครับให้ลองสังเกตดูใครมีแบบพระเศียรเล็กรับซื้อนะครับแบบธรรมดาผมไม่ได้รับซื้อนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายเขาขายกันไม่เกินสองบาทห้าสิบนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับรับซื้อพระเศียรเล็กนะครับอันนี้เป็นเหรียญแรกที่ผมมาแนะนำในไลฟ์นี้นะครับ เหรียญที่สองนะครับ <coughs> ใคร ใครเข้ามารับชมไม่ทันสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมพยายามให้ข้อมูลแบบ เนื้อๆไปเลยนะครับ เหรียญที่สองนะครับมีสอบถามกันเข้ามานะครับส่งมาให้ผมดูบ่อย เหรียญไหนที่ผมรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ <coughs> อ่าอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะครับห้าธันวาคมสองห้าสองศูนย์นะครับสองเหรียญนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเหรียญนี้อาจจะมีตอกโค้ดแต่ว่าไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่สาระสำคัญนะครับผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าเพราะว่าเป็นตอกโค้ดนะครับผมซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญที่มีการพบเจอน้อยนะครับใครมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับเราสังเกตด้านหน้านะครับเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดูสองเหรียญนะครับ เหมือนกันนะครับด้านก้อยเหมือนกันจุดสังเกตเราสังเกตด้านหน้านะครับ ผมซื้อเหรียญนี้นะครับ อ่า เหรียญนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกปกตินะครับพบเจอกันบ่อยด้านหน้าจะมีตัวอักษรคำว่าประเทศไทยนะครับผมรับซื้อรุ่นสยามมินนะครับ อ่าอันนี้สยามมินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ด้านหลังเหมือนกันนะครับทั้งสองเหรียญนะครับเป็นแม่พิมพ์ด้านก้อยแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าแม่พิมพ์ด้านหัวไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับผมรับซื้อรุ่นสยามมินนะครับ ใครมีห้าบาทสยามมินรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นประเทศไทยผมยังไม่ได้รับนะครับ อ่าอันนี้โอเคนะครับอันนี้เหรียญที่สองนะครับคือเหรียญอ่ะ มันมีรายละเอียดอยู่นะครับแต่ว่ารายละเอียดที่เราสังเกตอ่ะมันไม่ได้ยากเลยนะครับมันไม่ได้เป็นความลับมันไม่ได้เป็นอะไรที่สลับซับซ้อนเลยนะครับแค่เราเข้าใจแค่นั้นนะครับเนี่ยเราเข้าใจแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้ดูไลฟ์นี้เข้าใจนะครับผมเชื่อได้เลยว่าจะเข้าใจไปตลอดเลยนะครับ <laughs> ถ้าเข้าใจครั้งเดียวเข้าใจตลอดเลยนะครับว่าเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับแบบที่ขายได้จะต้องเป็นแบบสยามมินนะครับถ้าเป็นแบบประเทศไทยเนี่ยราคาในกลุ่มซื้อขายเขาขายกัน สิบถึงสิบห้าบาทแค่นั้นเองนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อสยามมินนะครับ อ่าโอเคนะครับเหรียญที่สองผ่านไปนะครับใครดูคลิปไม่ทันสามารถชมย้อนหลังได้นะครับ <coughs> อ่าเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทหลักๆเลยที่ผมรับซื้อตอนนี้นะครับ คือปีสามหนึ่ง อ่าใครมีปีสามหนึ่งขายได้เลยนะครับ เหรียญสิบบาทหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นสภาพเหมือนในมือผมเนี่ยผมซื้อเหรียญละพัน นะนี่ชัดเจนนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยปีสามหนึ่ง นะครับอันนี้ซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแต่ว่าปีสามหนึ่งอาจจะพบเจอได้ยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าผลิตแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ปีพศที่หาง่ายขึ้นมาอีกนะครับ <coughs> ก็จะเป็นปีสี่หนึ่งนะครับปีสี่หนึ่งก็รับซื้อนะครับถ้าเป็นปีสี่หนึ่งเนี่ยจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับอันนี้ราคาเหรียญถูกหรือแพง <coughs> ขึ้นอยู่กับความหายากหาง่ายนะครับสิบบาทปีสามหนึ่งหายากกว่านะครับผลิตน้อยกว่าก็แพงกว่านะครับสิบบาทปีสี่หนึ่งผลิตเยอะผลิตเกือบล้านเหรียญนะครับ หาง่ายกว่าราคาก็ถูกกว่านะครับราคาของเหรียญมันขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับแล้วก็ความหายากหาง่ายนะครับไม่ใช่ว่า มีเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วจะขายได้หมดอันนั้นไม่ใช่นะครับถ้าใครคิดแบบนั้นน่ะ ท่านจะโดนหลอกได้ง่ายมากนะครับท่านจะโดนมิจฉาชีพหลอกได้ง่ายมากนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่อยากจะมาแนะนำนะครับว่าเหรียญที่ขายได้จะต้องเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยแล้วก็มีความหายากนะครับ <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสิบบาทผมซื้อปีสามหนึ่ง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทสิบบาทปีสี่หนึ่งผมซื้อเหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับอันนี้ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับแล้วก็ <coughs> ยังมีเหรียญสิบบาทอีกประเภทหนึ่งนะครับผมพยายาม อัดข้อมูลให้นะครับจะได้กระชับนะครับ เหรียญสิบบาทอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องดูปีพศขายได้เลยนะครับจะเป็นเหรียญสิบบาทในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ <coughs> เหรียญสิบบาทในลักษณะแบบนี้มีการพบเจอกันอยู่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญแบบนี้เราไม่ต้องดูปีพศนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ก็ขายได้นะครับดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับ เห็นไหมครับเหรียญนี้ปกติเหรียญสิบบาท นี่นะครับ เหรียญสิบบาทปกติทั่วไปนะครับมีสองส่วนมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับเป็นโลหะสองชนิดประกอบกันนะครับแต่ว่ามันจะมีบางเหรียญนะครับที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยว นะอันนี้ข้อมูลจริงนะครับเหรียญนี้ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับใครมีเหรียญไส้เบี้ยวนะครับแต่แต่ว่า <coughs> จะต้องเป็นลักษณะของการเบี้ยวที่ชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการแบบเอ่อเบี้ยวเล็กๆน้อยๆสระอูตรงคำว่า พอสำเภาหายอะไรแบบเนี้ยคือมันเล็กน้อยนะครับอันเนี้ยยังไม่ได้รับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของความที่แบบมันชัดเจนแบบนี้นะครับ อ่าเบี้ยวแบบนี้นะครับรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่สองร้อยจนถึง สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแบบปกตินะครับก็จะสวยงามในรูปแบบปกตินะครับแต่ว่าแบบที่ผิดพลาดนะครับมันก็ มีความสวยงามที่แตกต่างออกไปนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ เห็นไหมครับเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ขอบนอกสีขาวๆเห็นไหมครับล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นมาแนะนำข้อมูลนะครับให้ลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่ผ่านมือมานะครับหยิบขึ้นมาดูสักนิดนึงนะครับอันดับแรกเราดูก่อนว่า เอ่อเหรียญที่ได้มาเป็นปีพศอะไรนะครับอ่าถ้าเป็นปีสามหนึ่งก็เก็บไว้นะครับขายได้ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นปีสี่หนึ่งนะครับ อ่าก็เก็บไว้นะครับอย่าเอาไปใช้ขายได้เหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับขายได้จริงๆนะครับผมรับซื้อจริงแล้วก็ แบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าเจอเหรียญแบบเนี้ยก็มีราคาขึ้นไปอีกนะครับผมรับซื้อสองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับเหรียญรุ่นใหม่ๆก็มีนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ มีการพบเจอเหรียญผิดพลาดแบบนี้นะครับ อ่านะครับก็คือเหรียญอ่ะผลิตออกมาเยอะนะครับจำนวนการผลิตเป็นแบบหลักสิบล้านเหรียญหลักร้อยล้านเหรียญนะครับเครื่องจักรก็อาจจะมีการ error นะครับเหรียญที่นำมาผลิตก็อาจจะมีเหรียญที่ ไม่สมบูรณ์นะครับเข้ามาในกระบวนการผลิตนะครับอันนี้มาจาก เหรียญแบบนี้เกิดจากเหรียญตัวเปล่าเหรียญดิบที่มันไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยทำให้เหรียญที่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับสามารถพบเจอได้ในเหรียญทุกรุ่นนะครับลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับถ้าใครสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของไส้เบี้ยวนะครับ นี่นะครับมันมันรายละเอียดเนื้อหาเหรียญตรงนี้มันเยอะนะครับบางทีอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับแต่ว่าพอดีผมสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ อ่าอาจจะอาจจะแสงสะท้อนมองไม่ชัดนะครับแต่ว่าเหรียญที่ระลึกแบบนี้ก็มีโอกาสพบเจอนะครับ เห็นไหมครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับถ้าเกิดว่า เป็นเหรียญสิบบาทวาระแบบเนี้ยนะครับวาระปกติทั่วไปปกตินะครับราคาตอนนี้ไม่เกินสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับ ราคาราคาคนละเรื่องกันเลยนะครับรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับสองร้อยถึงสองพันบาทเลยนะครับ อ่าก็ลองสังเกตดูนะครับ ลองลองลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่ผ่านมือเรามานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเหรียญสิบบาทนะครับอ่าเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สอบถามกันมาบ่อยสับสนกันเยอะนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาตัวอย่างก่อนนะครับ คงหนีไม่พ้นรุ่นนี้นะครับ รุ่นเนี้ย เข้าใจผิดกันเยอะนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูสองรูปแบบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวอย่างก่อนนะครับ <coughs> อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ เพจนะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับผมมาให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อก็เป็นเหรียญที่ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับ อ่าผมมีเหรียญมาให้ดูนะครับ อ่าแบบนี้ดีกว่านะครับ อ่านะครับลองลองรับรับชมข้อมูลดูนะครับเอ่อรับชมเข้าใจแล้วลองไปค้นหาดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกนะครับเอานี้ก่อนดีกว่านะครับ อ่าเอาเอารุ่นปกติก่อนนะครับ อันนี้เหรียญสิบบาท แบบปกติทั่วไปนะครับ อ่าเหรียญสิบบาทแบบปกติทั่วไปนะครับการออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเหรียญสิบบาทนะครับออกแบบมาเป็นพระเศียรกลับนะครับ อ่าตั้งด้านก้อยขึ้นดีกว่าจะดูง่ายนะครับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับออกแบบมาเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ แบบนี้คือเหรียญปกตินะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับ ปกตินะครับแต่ว่ามีการพบเจอแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ พบเจอแล้วก็ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปกันช้าๆนะครับตอนนี้ช้าๆได้นะครับจะได้เข้าใจนะครับเหรียญปกติของเหรียญหมุนเวียนนะครับ อ่าเหรียญปกติของเหรียญหมุนเวียนนะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวจะสลับกันนะครับ อ่าด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับแบบนี้ปกตินะครับ แบบหายากนะครับ จะต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับอันนี้อันนี้คือเหรียญปกตินะครับอ่าเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับแบบหายากจะต้องเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ อ่าแบบเนี้ยรับซื้อห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับคราวนี้มาดูรุ่นนี้นะครับกาญจนาภิเษกนะครับกาญจนาภิเษกจะออกมาแตกออกแบบมาแตกต่างจากเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับกาญจนาภิเษกนะครับถ้าใครเจอพระเศียรตรงแบบเนี้ย ไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับ อ่าเหรียญเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยออกแบบมาเหมือนกับเหมือนกับเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับอ่ายกตัวอย่างเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ เนี่ยเหรียญที่ระลึกนะครับอันนี้เป็นเหรียญเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสิบบาทนะครับ ออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับรวมถึงรุ่นนี้ด้วยนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ อันเนี้ยเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับใครที่ส่งพระเศียรตรงมาให้ผมนะผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับใครส่งมาแบบนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแบบที่รับซื้อรุ่นกาญจนาภิเษกเป็นแบบนี้นะครับจะต้องเป็นแบบที่เป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับอันนี้คือเหรียญจริงๆที่ส่งมาขายมีการพบเจอจริงๆนะครับมีบางคอมเมนต์บอกว่าไม่มีใครหาเจอเพราะว่าเหรียญมันอยู่ที่ผมคนเดียวนะครับไม่จริงนะครับถ้าท่านได้ติดตามช่องใหญ่ๆระดับประเทศนะครับมีการพบเจอแล้วส่งไปขายกันเยอะมากนะครับ ไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวนะครับถ้าผมมีคนเดียวเหรียญแบบนี้นะครับ <laughs> ขายได้แบบหลักแสนหลักล้านแน่นอนนะครับถ้าผมมีคนเดียวนะครับแต่ว่ามันขายหลักแสนหลักล้านไม่ได้นะครับเพราะว่าเหรียญมันพบเจอกันบ่อยนะครับมีการพบเจอมีการส่งไปขายกันตามเพจต่างๆช่องต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าผมรับซื้อคนเดียวนะครับมีช่องที่รับซื้อจริงอีกหลายช่องนะครับเนี่ยการพบเจอมันพบเจอได้จริงๆนะครับในลักษณะของของเหรียญที่ผิดพลาดแบบนี้นะครับ นะอันนี้เป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่หลายคนสงสัยนะครับเจอพระเศียรตรงแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับปกตินะครับกาญจนาภิเษกหรือว่าเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆเนี่ยออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับแบบนี้คือปกตินะครับ อ่าแบบนี้ปกตินะครับไม่ได้รับซื้อนะครับ แบบที่รับซื้อจะต้องเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสอบถามกันมาบ่อยบ่อยมากนะครับ ส่วนเหรียญปกติทั่วไปนะครับ อ่าเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับออกแบบมาเป็นพระเศียรกลับนะครับอันนี้ อ่าผม <laughs> ไม่อยากจะให้สับสนนะครับเนี่ย มันมันดูไม่ยากนะครับเนี่ยถ้าเป็นหมุนเวียนแบบนี้นะครับ รับซื้อทุกปีพศนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อทุกปีพศ ยกเว้นกาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้แบบหายากนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญปกติเหรียญหมุนเวียนนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงแต่ว่าถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษก อ่าจะต้องเป็นพระเศียรกลับถึงจะขายได้นะครับถ้าผมอธิบายทำให้หลายๆท่านสับสนต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงคำพูดใหม่นะครับแล้วก็มาทำเป็นคลิปสั้นๆดีกว่านะครับก็หวังว่าน่าจะพอเข้าใจนะครับ เหรียญสิบบาทสีขาวปีสามเจ็ด ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทแบบเนี้ย นะครับ สีขาวปีสามเจ็ดนะครับถ้าเป็นเหรียญ เหรียญเนื้อเดียวอ่ะขายได้นะครับถ้าเป็นเหรียญเนื้อเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญชุบหรือว่า เป็นเหรียญทำสีมานะครับเพราะว่ามีมีการพบเจอเหรียญสิบบาทที่เป็นสีเดียวนะครับผมก็เคยได้มานะครับเหรียญสิบบาทสีเดียวแต่ว่าผมขายแบ่งปันให้กับนักสะสมไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นของแท้รับซื้อนะครับ หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเหรียญสิบบาท หมุนเวียนนะครับเป็นสีเดียวนะครับส่วนใหญ่ที่พบเจอจะเป็นเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีรูปให้ดูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับถ้าเป็นสีเดียวแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้รับซื้อนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมเคยได้มานะครับเป็นสีเดียว นะครับแต่ว่าผมขายแบ่งปันให้กับนักสะสมไปแล้วนะครับ อ่าเหรียญแบบนี้ก็มีนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามีการมีพบเจอนะครับก็ก็ก็ขายได้นะครับถ้าเป็นของแท้แต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึงนะครับมีของแท้ก็ต้องมีของดัดแปลงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อ่าอันนี้มี เอฟ ซี ส่งมาถามนะครับ เคยส่งรูปให้ผมดูนะครับแต่ว่าดูแล้วนะครับยังไม่ใช่นะครับ อ่าบอกว่าขายได้ไหมแบบนี้นะครับแบบเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์เนื้อหรือว่าทดสอบเนื้อเลยนะครับ ยังเห็นร่องอยู่เลยนะครับเนี่ย ส่งมาให้ผมดูนะครับบอกว่าเป็นนิกเกิลล้วนไม่ใช่นะครับ อ่าถ้าเป็นนิกเกิลล้วนอ่ะจะไม่มีรอยต่อนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่มีส่งมาให้ผมดูนะครับแต่ก็ไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะดูแล้วไม่ผ่านนะครับเห็นไหมครับเหรียญเหรียญเนื้อเดียวจะไม่มีรอยต่อนะครับอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าชุบหรือว่าพ่นสีมานะครับรอยต่อเห็นชัดเจนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของแท้ขายได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของดัดแปลงนะครับ ก็ราคาสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับยังมีร่องรอยอยู่เลยนะครับ อันนี้คือคือคือรอยมันชัดเจนนะครับ นี่นะครับมือใหม่นักสะสมมือใหม่ก็ต้องระวังนะครับใครที่ชอบเก็บเหรียญแนวนี้ก็ก็ก็ต้องศึกษานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ <laughs> มาไลฟ์สดนะครับเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้วันนี้มาทักทาย เอฟ ซี ทางเพจนะครับมาตอบคำถามมา มายังไงอ่ะหลายๆท่านสงสัยนะครับว่า ซื้อจริงหรือเปล่านะครับซื้อจริงนะครับใครที่มีเหรียญก็ถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจนะครับ อ่านี่เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าหน้าเพจของผมนะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ ถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับอ่านี่เป็นข้อความเพจนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะรับชมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปดูที่วิดีโอก็ได้นะครับ ผมก็มีคลิป อ่ามีคลิปต่างๆมีไลฟ์สดมีข้อมูลเหรียญที่ผมรับซื้อมีรีวิวเหรียญที่ส่งมาขายนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมข้อมูลได้นะครับส่วนใครที่ ต้องการจะติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ติดต่อได้นะครับเนี่ยช่องทางการติดต่อมีให้ มีให้ทุกคลิปมีให้ทุกไลฟ์นะครับ เนี่ยช่องทางการติดต่อติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญแบบที่รับซื้อนะครับก็ก็ขายได้จริงๆนะครับอยู่ที่ว่า ท่านจะพอใจในราคาที่ผมเสนอไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า ราคามันอยู่ที่ความพอใจนะครับถ้าเกิดว่าบางเหรียญผมซื้อถูก ก็ก็ลองสอบถามหลายๆที่ก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะแบ่งปันให้ผมนะครับแบ่งปันให้ผมมาทำกำไรต่อหรือว่าแบ่งปันให้ผมนำมาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆต่อไปนะครับก็ก็ยินดีรับซื้อนะครับช่องทางการติดต่อผมก็แจ้งไว้ให้ชัดเจนนะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังนะครับสวัสดีคุณบีบีไทยด้วยนะครับ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ทั้งคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์นะครับก็ของพวกนี้นะครับอยู่ที่ความเชื่อนะครับผมผมบังคับให้ทุกคนเชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งที่เชื่อแน่ๆนะครับก็คือคนที่ส่งเหรียญมาขายแล้วนะครับส่วนนั้นน่ะเขาได้เงินไปเรียบร้อยแล้วเขาเชื่อแน่ๆนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ผมมานำเสนอเป็นข้อมูลจริงนะครับเหรียญส่วนใหญ่ที่ผมได้มาก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายจริงๆนะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้จากจังหวัดตรังส่งมาขายพระเศียรตรงนะครับซื้อจริงนะครับแต่ว่าดูรายละเอียดให้นิดนึงนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะขายได้หมดทุกเหรียญไม่ใช่นะครับจะต้องเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหรือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากเพจเล็กๆไว้ด้วยนะครับเพจเพจ Saranrom Coin Fc นะครับก็เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับขอให้เป็นเหรียญแบบที่ผมทำคลิปรับซื้อก็พอนะครับ อ่าโอเคนะครับไลฟ์นี้สั้นๆเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ